สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เรื่องราวความรักสองฝั่งโขงทุกท่านทุกคนนะครับ มีเรื่องราวความรักสองฝั่งโขงมาเล่าให้ฟังคือกันนะครับ สำหรับคนอยากได้แฟนเป็นคนลาววัยรุ่นนะครับ แต่ว่าก็ต้องลงทุนหลาย ช่วงนี้มันมีงานนะครับ งานบวช งานแต่ง งานบุญเดือน 4 นะครับ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว ดังนั้น สว สูงวัยไทย เลยเสียเงินหลายนะครับ เสียเงินหลายในการโอนให้สาวลาวนะครับนะ บ่โอนเขาก็สิบ่เว้านำ บ่คบนะครับ เคยโอนเดือนละ 1,000 หรือ 1,500 2,000 นี่ก็ต้องเพิ่มไปอีก 500 หรือ 1,000 เป็นเดือนละ 3,000 นะครับ หรือ 4,000 นะครับนะ บางคนสูงวัยไทยก็บอกผมมาแบบนี้ โดยเฉพาะอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าเขาต้องซอยงานบุญ งานบวช งานแต่งครับ ดังนั้น สว สูงวัยไทยก็ได้แต่การโอนนะครับ บ่ได้แต่งดอก คือจั่งหัวหน้าคนนี้นะครับ เพิ่นก็โปรไฟล์ดี ฐานะดี เป็นข้าราชการนะครับ เพิ่นอาจจะเกษียณ เพิ่นทักแชทมาหาผม ได้พยายามจีบสาวลาวนะครับ ทักทายไปแค่สองคน คนหนึ่งก็ว่าโทรศัพท์เสีย อยากได้โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์พัง อยากได้โทรศัพท์ อีกคนหนึ่งก็ขอเงิน 1,000 บาท อยากกินหมูกระทะนะครับ เพราะว่าสาวลาวมักกินหมูกระทะนี่แหละครับ เพิ่นก็เคยเข้าไปจีบสาวลาวน้องคนหนึ่ง เพิ่นขับรถเข้าไปเองเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็นั่นแหละครับ ผิดหวังกลับมาเนาะครับเนาะ ขนาดลงทุนพาแม่ไปหาหมอ ซื้อโทรศัพท์ให้น้องเขานะครับ แล้วก็ไปติดต่อยูทูบเบอร์หลายๆ ท่านนะครับนะ พาไปจีบสาวคนนั้นคนนี้ก็ได้เอาเงินเอาเครื่องฝากอาหารทะเลให้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนใต้ ก็บ่สมหวังครับ แต่ว่าผมก็ให้กำลังใจหัวหน้าเพิ่นนะครับ เพิ่นทักเล่นมาหาผมแทบทุกเดือนเลยครับ สู้ต่อไป อย่ายอมแพ้นะครับ อาจจะสมหวังสักมื้อหนึ่งนะครับ สำหรับสูงวัยไทยอายุ 50 60 รักสาววัยทีนอายุ 20 ต้นๆ สองฝั่งโขง สปป.ลาวนี่แหละครับ แต่ว่ามันยากนะครับ ผมขอฝากอีกเรื่องหนึ่งสำหรับสาวที่เอามาทำคอนเทนต์ หรือเขามาเป็นนางเอก MV อย่าไปขอซื้อเฟซซื้อไลน์ อย่าไปจีบนะครับ มันบ่ประสบผลสำเร็จ คือจั่ง FC หลายๆ ท่านทักแชทมาหาผมนะครับ คนนั้นก็ข้ามไป คนนี้ก็ข้ามไป เทลงโขงซื่อๆ นะครับนะ ไปเสียเวลาเสียเงิน บางคนก็ไปคุย <laughs> โอ้อวดใส่สาวนะครับ ว่าเป็นมีธุรกิจนั่นธุรกิจนี่ เขาแฮงได้ใจนะครับ บ่ว่าหนุ่มต่างประเทศ หรือหนุ่มอยู่ในไทยนะครับ สาวลาวเขาสิคัดเอาแต่คนมีเงินนะครับนะ ดูกันไปก่อน คบกันไปก่อน โอนกันไปก่อนนี่ปัดดากเลยนะครับ เฮฟวี่เพื่อนเราไม่ทิ้งกันอยากจะเตือนว่าถ้าสูงวัยไทยคนใด ได้โทรจีบสาวลาว ได้ไลน์หาสาวลาว หรือเข้าไปหาสาวลาว ถ้าเขาบอกว่าดูใจกันไปก่อน คบกันไปก่อนเนี่ย ก็หมายถึงว่าท่านโอนกันไปก่อน ปัดดากกันไปก่อน เทลงโขงกันไปก่อนนะครับนะ บ่ได้สมหวังนะครับ หลายๆ คนบอกผม เอฟซีถามผมเนี่ยครับนะ แฟนพันธุ์แท้สาวลาวเปิดใจนี่ เฮฟวี่ ขอถามเฮฟวี่กันนะ สูงวัยไทยเฮาอ่านจิตใจสาวลาวบ่ออกบ่ ด้วยการสัมผัส ด้วยการพูดคุย โทรหาทุกมื้อนี่ว่าเขามักหรือบ่มัก เบิ่งเขาบ่ออกติ คือจั่งโอนเงินโอนทอง คือบ่หยุดโอนนะครับนะ คือบ่เซฟเงินแน่นะครับ จุดมุ่งหมายในการเว้านี่ก็บ่มีเงินผมเงินเอฟซีท่านผู้ชมที่เว้าให้ดอกครับนะ แต่ว่ามันมีคุณลุงคนหนึ่งอยู่อุดรนี่ ลูกสาวเพิ่นทำงานอยู่ต่างประเทศ ได้แฟนฝรั่งนะ เพิ่นโทรมาปรึกษากับผมนะครับนะ พ่อเพิ่นสิแต่งงานสมัยแต่กี้นะ พ่อขอเงินนำลูกสาว มันเดือดร้อนแบบนี้ครับ บางคนไปขอเงินนำลูกที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ หรือทำงานในต่างจังหวัด กทม. ปริมณฑล เดือนละ 2-3 พันนี่ เพื่อซัพพอร์ตสาวลาวนะครับนะ มันเป็นแบบนี้เด้ครับ ถ้าเฮามีเงินเก็บบ่เป็นหยัง ไปจีบไปเลย สิเว้านำไผความสุขของท่านนะครับ ถ้าท่านไปเอาเงินนำลูกนำหลานมาส่งเสียสาวลาวเพื่อได้เว้าได้คุยเขานี่ มันก็ต้องเตือนกันนะครับนะ ท่านหลงผิด ท่านเดินทางผิดนะครับ ถ้าผู้ใดได้มาเบิ่งคลิปเฮฟวี่เพื่อนเราไม่ทิ้งกันก็สิสำนึกได้นิดนึงนะครับ ดึงสติกันได้นิดนึง ว่ารักต่างวัยมันยากนะครับ เน้นเรื่องอายุทุกคลิป ถ้าอายุห่างกัน 30 ปีบวกขึ้นไปแล้วเรียบร้อย โรงเรียนลาว โรงเรียนสองฝั่งโขงเลยครับนะ สมหวังยากนะครับนะ ตอนท่านจีบท่านคุยกับเขา เขาเว้านำดีๆนะ เขาจะให้ท่านซัพพอร์ตเรื่องการเงินนะครับ ถ้าท่านส่งเงินบ่สม่ำเสมอ เคยส่งเดือนหนึ่ง 1,100 จังซี้ หรือ 1,500 ท่านมาเหลือ 500 400 เดี๋ยวเขาสิหนีจากเจ้าแล้วนั่นนะ เขาสิเปิดใจใหม่แล้ว ให้จำไว้นะครับนะ รักข้ามโขงนี่ เขาหาเงินซัพพอร์ต บ่ได้หาแฟน เขาผู้ชายสูงวัยไทยที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ เขาเว้าเตือนทุกครั้งทุกคนนะครับ ไปอ่านใต้คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์มา เขาบ่ได้อิจฉาท่านนะครับ ประสบการณ์ของแต่ละคนนี่ออกมาแชร์กัน มาเว้าสู่กันฟังนะครับ เขาไปคอมเมนต์อยู่ช่องต่างๆ ที่สาวลาวเปิดใจนะ บ่ว่าแอดฝั่งไทยหรือฝั่งลาว บ่ว่าช่องผมนะครับ เขาสิบอกไว้เลย สาวคนนี้เป็นจังซั่น สาวคนนั้นเป็นจังซั่น หนุ่มไทยคนนี้ข้ามไปหาสาวคนนี้ หนุ่มไทยคนนั้นเขาไปหาตามใจแอดคนนี้คนนั้น มันบ่สมหวังนะครับ ขอให้ท่านที่ข้ามไป โดยผ่านแอดหรือบ่ผ่านแอด ให้อ่านคอมเมนต์นะครับ ที่มีตัวตนโชว์ออกคลิปนะ ว่าคอมเมนต์เขาคิดกับท่านจังใดนะครับนะ ต้องเชื่อนิดนึงนะครับ 100 เปอร์เซ็นต์ ต้องเชื่อ 50 เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจั่งสิบ่ผิดหวัง ถ้าท่านผิดหวังอาจจะทำใจได้นะครับ คอมเมนต์คือการศึกษา คือการเตือนนะครับนะ คอมเมนต์ด้านลบด้านบวก มันคือความรู้ เอานำมาแก้ไขปรับปรุงนะครับ คือจั่งช่องผมนี่ คนด่าผมก็หลายนะครับ คนยกย่อง คนว่าผมทำคลิปดีก็หลายนะครับ มันแตกต่างกันไป มันคละเคล้ากันไป บ่มีไผดีเสมอไปนะครับนะ ต้องยอมรับความคิดเห็นทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นอยากบอกว่าสาวลาวเปิดใจ ถ้าเขาบอกว่าดูใจกันไปก่อน คบกันไปก่อนเนี่ย ท่านจะโอนไปบ่มีที่สิ้นสุดนะครับ เบิดได้นะครับ ถ้าคนเฮามันฮักแพงกัน มันบ่ได้เบิ่งกันโดนเด้ครับ เราให้มาขอเลย เร่งรัด เร่งรัดให้มาขอเลยนะครับ ถ้าคนอยากแต่งดองกันนี่ อ้ายสิมาขอน้องมื้อใด น้องพร้อมที่จะลดค่าสินสอดให้ เดี๋ยวน้องสิเว้ากับแม่กับพ่อให้ กับอีเฒ่ากับพ่อเฒ่าให้นะครับ ส่ำนี้ได้บ่ ส่ำนี้ได้บ่นะครับ เฮ็ดให้ถูกต้องตามประเพณีไทยและลาว เพื่อสิไปอยู่นำกันได้ อยู่ฝั่งไทยก็ได้ อยู่ฝั่งลาวก็ดีนะครับนะ ถ้าเขาฮักแพงนะ เขาสิเว้าแบบนี้ บ่แม่นว่าอ้าย คบกันไปก่อน ดูใจกันไปก่อน เฮาก็บ่ทันรู้นิสัยกัน ถ้าเว้าแบบนี้ ปัดดาก ปัดดากทันทีเลยครับ ถามว่าเป็นหยังจะผมบอกแบบนี้ ก็คือท่านผู้ชมบางคน หรือท่านผู้ชมฟังบางคนที่ไปจีบสาวลาว FC บางคนนะ เขาเจอปัญหานี้มาแล้ว เขาเบิดครึ่งแสนมาแล้วนะครับ แต่ผมเลยเอามาเว้าให้กันฟังเป็นบทเรียน เป็นอุทาหรณ์ เดินทางแบบนี้มันบ่ถืกนะครับนะ คำว่าคบกันไปก่อน ดูใจกันไปก่อนนี่ ปัดดากนะครับนะ มีหมื่นเบิดแสนน่ะ เจ้ามีเงินโอนให้เขาทันบ่นะครับ ยิ่งหน้าเดือนนี้เนี่ย เป็นหน้าเทศกาลเนี่ย บุญเดือน 4 บุญผะเหวดนี่ มีงานแต่งดอง บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวมันหลายนี่ มีมหรสพกลางคืนนี่ ท่านจีบสาวคนใด เขาก็สิขอเงินเจ้า ไปเที่ยวไปกินกับผู้บ่าวเขานะครับ ผู้บ่าวเขาถ่าอยู่อะ เจ้าโอนอย่างเดียวน่ะ คนใช้เงินมันแม่นผู้สาวกับผู้บ่าวน่ะ เงินก็เงินเจ้า เขาสิว่า โอ้ย ผมบ่จะว่าจังซั่นจังซี่นะครับนะ เขาสิว่าผู้ใหญ่ใจดีโอนให้ แต่เขาว่ามีแบบนี้ก็สุภาพ ผมย้านแต่เขาเอาสวนสัตว์มาบอกว่าโอนให้แหละครับนะ เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ คำว่าดูใจกันไปก่อน คบกันไปก่อนนี่ ดูใจกันไปก่อน คบกันไปก่อน โอนกันไปก่อน ปัดดากกันไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ